ม่งกันเนรเทศกูออกนอกประเทศอีกนะแต่ยังไงกูมีวีซ่าแล้ว ยังไงทำก็ไม่น่าจะไล่กูออกอะเพราะว่า ผมมาทำวีซ่าไปอเมริกา10 ปีไว้แล้ว ไล่กูออกไม่ได้นะทำ นะเพราะว่าวีซ่าออกให้กูแล้ว นะครับ นะครับมีอะไรบ้างครับ บอสกันเป็นยังไงบอสกันอยู่ในคุกยังไงครับพักผ่อนอยู่ในคุกนะ นะครับ นะครับ ออกหมายจับผู้ว่าจ้างปิดป้ายสั่งปิดเว็บพนันพบเป็นเว็บต่างประเทศอ้าวนี่นะฮะ ออกหมายจับผู้ว่าจ้างปิดป้ายเว็บพนันขยายผลพบเป็นเว็บต่างประเทศสั่งปิดเว็บไซต์ประสานตำรวจไซเบอร์ตรวจสอบเส้นทางเงินขณะคนขับรถสองแถวรับ สารภาพได้ค่าจ้าง250เจอโทษปรับ 5,000 บาท นะครับเนี่ยรถสองแถวเนี่ยเสือกไป เขาเรียกอะไรนครศรีธรรมราช โฆษณาเว็บพนัน จะบอกไม่รู้มันจะเป็นไปได้ไหม นะครับเมื่อพี่น้องว่าไงล่ะโฆษณาเว็บพนันบอกกูไม่รู้กูไม่รู้ นะกูขับอย่างเดียว นะครับ นะครับสมัยนี้คน ก็ไม่ได้สนใจนะ ไม่ได้สนใจเรื่องติดคุกติดตาราง มันสนใจอย่างเดียวว่าเฮ้ยทำยังไงถึงจะมีกินวะ นะครับคนในยุคนี้ก็จะเป็นลักษณะเนี้ย นะครับ นะครับเข้าใจนะ นะครับมีอะไรบ้างครับในเรื่องนั้น เนี่ยเรื่องสมัยนี้มันไม่สนใจ นะหลายคนก็ไปเป็นสแกมเมอร์ไปอะไรต่างๆนะครับนะดูนะครับไม่ ไปอะไรต่างๆนะครับนะดูนะครับไม่ ไงบ้างครับจุกรูไม่ได้ตามเลยนะไม่รู้อะไรใครเห็นคดีเงียบไปเลย ลูกความผมก็ไปลงนายกอบจที่อะไรปาจีนเนี่ย กำนันศักดิ์เนี่ย กำนันศักดิ์นี่ <laughs> เห็นเขาบอกมาแรงเหมือนกันเนี่ย กำนันศักดิ์นี่ลูกความผม นะครับนะครับแกก็ ใช้ได้เลยนะกำนันศักดิ์เนี่ย แกก็โดนต้มโดนโกงไปในคดีร่วมกับท่านนายกอิงเนี่ยมีคนมาหลอกแกนะคนที่มาร่วมหลอกก็เป็นที่ปรึกษาแม่แตงโมเก่าเอาตังค์แกไป20 ล้านแกก็อยากจะไปอยู่พรรคเพื่อไทย นะครับแล้วอีกคนก็เป็นลงสมัครสสก็โดนไปอีกเป็น10 ล้านเหมือนกัน นะครับนะฮะก็เลือกตั้งนายกอบจเขาบอกมีการใช้เงินใช้ทองกันนะ เพราะนั้นใครให้เงินเรา เราก็เป็นไงรับไว้ นะครับแต่อย่าไปเลือกมาเลย รับไว้แต่อย่าไปเลือกนะครับนะ นะครับนี่อะไรนะครับ ศาลจังหวัดธัญบุรีได้มีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัวต้าและสมาชิกแก๊งโอริโอวงเงินคนละ 100,000 บาท โอริโอนะครับ ว่ากันไป นะแก๊งเกิงอะไรต่างๆเยอะเหลือเกิน บ้านเมืองเรา อะไรจะอะไรช่วงนี้อากาศเป็นยังไงนะครับ นะครับเขาบอกว่า คุมโรคพิษสุนัขบ้าได้ 100% โต้ข่าวลือยันไม่พบชาวบ้านติดเชื้อ400คน ผู้ว่าขอนแก่น นะครับบอกว่ามีโรคพิษสุนัขบ้าในเนื้อวัว เนี่ยอะไรจริงไหมมาบอกไม่มี แอปธนาคารกรุงไทยล่มเอาว่ากันไปนะ มีอะไรบ้างครับเนี่ย ตัดไฟแก๊งคอลเซ็นเตอร์รังสิมันต์โรมฝากถึงนายกช่วยสั่งอนุทินเร่งตัดไฟข้ามแดนสกัดแก๊งคอลเซ็นเตอร์ถามที่ไม่ตัดเพราะผลประโยชน์เยอะใช่หรือไม่ ไม่ต้องไปถามลิงที่ไหนอ๋อต้องไม่ต้องถามลิงนะถามคนไม่ตอบถามลิงนะ บี้บิ๊กต่ายสอบพลตำรวจตรีต่อเต่าเอียวเมียวดีคอมเพล็กชี้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ในแม่สอดจริงหรือไม่ นะครับทำไมเป็นผู้ยิ่งใหญ่เยอะจังนะ เมืองไทยนี่มันอะไรยังไงเนี่ย น้องพัดบอกแชร์ให้แล้วนะครับก็ใครเข้ามาก็กดไลค์กดแชร์พี่เดย์ด้วยนะครับ นะครับ นะครับขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่แชร์นะครับเข้ามาก็กดนะบางแพลตฟอร์มก็กดหน้าจอทั่วไปก็กดไลค์กดแชร์กันนะครับขอบพระคุณครับ นะครับมีอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจนะ มีอะไรที่น่าสนใจนะครับ นะครับ มีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวดูนะครับมีที่น่าสนใจบ้างครับ ข่าวด่วนข่าวดัง นะมีอะไรบ้างครับดูนี่ กระทรวงการต่างประเทศแถลงการแสดงความยินดีตัวประกันไทย5คนในฉนวนกาซาได้รับการปล่อยตัวแล้วหวังว่าอีก1คนที่เหลือจะได้รับการปล่อยตัวเร็วๆนี้15นาทีที่ผ่านมานะครับ คนไทยก็ ไปทำงานในต่างประเทศนะครับก็ไปเสี่ยงคุกตารางลูกปืนเสี่ยงอะไรเยอะแยะ นะครับ นายกเผยตัวประกันคนไทย5คนได้รับการปล่อยตัว ออกจากกาซาแล้วดีใจด้วยนะครับ นะครับ นอกนั้นก็เป็นเรื่องการหาเสียงของคุณทักษิณสวมเสื้อแดงขึ้นเวทีเชียงใหม่ประกาศตั้งใจใส่เสื้อแดงมากินส้มแน่ ใส่เสื้อแดงมากินส้มทวง7ที่นั่งคืนอ้อนเลือกสวกองทะลุ700,000ปลุกเลือกเพื่อไทยทั้งประเทศ นะครับจริงเหรอจะมีคนเลือกเพื่อไทยทั้งประเทศจริงหรือเปล่า นะเลือกไปแล้วก็จะตบัดสัตว์หรือเปล่าล่ะนะจะรักษาคำพูดไหมล่ะคราวที่แล้วไม่ค่อยรักษานะ นะครับก็ว่ากันไปครับนักการเมืองเนี่ยเวลาขึ้นเวทีปุ๊บเนี่ย มันก็เหมือนกับผีสิง นะครับผีสิงแล้วมันก็ชอบหลอกประชาชนเหมือนผี ผีชอบหลอกคนแต่ว่านักการเมืองคือคนหลอกคน อีกเรื่องนึงพวกบัญชีผีบัญชีม้ากรมพัฒนาธุรกิจการค้าออก6มาตรการป้องกันบัญชีผีหลังประชาชนถูกนำบ้านไปสวมรอยจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทนะเวลาเราให้เช่าบ้านเนี่ยมันก็ไปปลอมลายเซ็นแล้วทำเป็นบริษัทขึ้นมานะครับนะ จดทะเบียนตกตั้งบริษัทยกร่างคำสั่งนายทะเบียนกลางเพื่อเรียกเอกสารเพิ่มเติม จัดทำระบบตรวจเช็คสถานที่ตั้งให้ประชาชนเช็คว่าบ้านถูกนำไปใช้เป็นที่ตั้งของนิติบุคคลหรือไม่ อีก2 สัปดาห์ออกระเบียบแล้วไม่ได้แล้ว นะเพราะว่าทุกวันนี้ก็มีพวกบริษัทผี นะครับเอาบ้านไปสวมรอยจดทะเบียนเป็นสำนักงาน นะครับโอ้นะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปหลอกลวงประชาชน นะครับเนี่ยไปทำบัญชีม้าบัญชีอะไรต่างๆ โอ้แม่เจ้าโจรเยอะเหลือเกินนะ โจรเยอะ นะครับพี่น้องครับ นะครับมีแต่โจรมีแต่อะไรทั้งนั้นนะ ข่าวสารมีแต่เรื่องหลอกลวงพี่น้องก็อย่าไปหลงเชื่ออะไรใครง่ายๆนะครับติดตามรายการพี่เดนะให้ความรู้กันทุกวัน จุกรู มีอะไรบ้างครับ นะครับมีอะไรบ้างเนี่ย หมอเป็นเบาหวานอ้าวทำไมเป็นงั้นนะ สุดช็อกเจอศพหนุ่มปริศนาล่างคอนโดดับข้อเท้าขาดสองข้างพบงู บอลไทรอนอยู่ข้างๆอีก3ตัว วันๆมีแต่คนตายด้วย นะบวชหนีคดี นะครับปค นะครับม ตามรวบ คู่ขาลวงเด็ก15เสพยาค้ากามสวิงกิ้ง ถ่ายคลิปขายกลุ่มลับหนีไปบวชเป็นพระวัดป่าหวังใช้ศาสนาฟอกตัวสุดท้ายไม่รอด นะเป็นโจรหนีห่มผ้าเหลืองไม่รอดตำรวจไทยเก่ง นะตำรวจไทยเก่งอยู่ที่ว่าอยากจะจับหรือเปล่า ถ้าอยากจะจับตำรวจจับได้หมดนะตำรวจไทยอ่ะปัญหาคืออยากจับหรือเปล่าล่ะ นะครับ นะครับมีอะไรบ้างครับ นะครับมีอะไรบ้างครับ อ่ะดูมีข่าวสารบ้านเมืองอะไรที่น่าสนใจ นะครับว่ากันมา ดูนะครับมีอะไรบ้างครับ มีข่าวทนายตั้ม อัยการสูงสุดสั่งฟ้องทนายตั้มเมียพวกคดีโกงเจ๊อ้อยสั่งให้ชดใช้เงิน111 ล้าน แบ่งไปหลอกลวงทุนแอป72 ล้านโกงซื้อรถ39รถหรูอะไรอะไรว่ากันไป ตายหากันไปคนเรา <laughs> มีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจนะครับ มีอะไรบ้างนะครับเนี่ย นะครับมีข่าวด่วนๆแรงๆแล้วช่วงนี้ รวบปอนโอริโอเกียนคีย์บอร์ด นะครับ 19 นาฬิกาตำรวจไซเบอร์ร่วมกับนายปอน ร่วมกันจับนายปอนอายุ 23 ปีชาวจังหวัดร้อยเอ็ดตามหมายจับศาลอาญา นะ เนื่องจากนายอาติพัฒน์นะครับได้โพสต์ข้อความในระบบคอมพิวเตอร์ว่าจะทำไม่ดีกับของรักของหวงของหนุ่มกรรชัย ผู้ประกาศข่าวชื่อดัง จะทำไม่ดีกับของรักของหวงของกันจอมพลังนอกจากนี้นายอติพัฒน์ยังพิมพ์ข้อความในระบบคอมพิวเตอร์ในลักษณะที่ไม่ให้เกียรติคนอีสานอ๋อโดนจับไปแล้วนะ ทำไมไปทำแบบนั้นนะครับ นะโดนจับไปโดนพรบคอมไป โดนอะไรอ่ะ โอ้พระเจ้า จับไอ้ปอนอายุ23ปีเกรียนคีย์บอร์ดโพสต์จะทำไม่ดีกับของรักของพี่หน่วง และกันจอมพลังลืมกำพืชตนเองพิมพ์ตำหนิคนอีสานติดคุกก่อนวันครบรอบวันเกิด แก๊งโอริโอตัวไหนก็ไม่สำคัญเท่ากับไอ้ปอนวัย23ปีเกรียนคีย์บอร์ดพิมพ์จะทำเนี่ยนะข่มขู่เนี่ยนะเรียบร้อยไป มีอะไรบ้างครับนะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะครับในวันนี้นะครับไม่ต้องคุยกันมากคุยกันสั้นๆ มีอะไรบ้างครับดูแล้วไม่ค่อยมีอะไรนะ นะครับ ข่าวสารก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับพี่น้องครับ นะครับ เอา วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้กี่โมงแล้วเนี่ยจะ 3 ทุ่มแล้วนะเอาสั้นๆแล้วพรุ่งนี้เช้าก็เจอกันใหม่ซินเจียอยู่อีสนีหัวใจนะครับขอบพระคุณครับ นะครับเอาสั้นๆกันก่อนนะครับ